จ้ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็สิมา ถอนผักจ้ะเขาสั่ง งานแต่งจ้ะนี่ พี่ชาย กำลังงามๆนี่แหละจ้ะ
พี่ชายคุยชายโอ้ติด พอดีเลยแต่นี่
กำลังงามๆจ้ะนี่
พอมาลกสีมันมีกลิ่นหอมมาเลยเนาะ ลกหมดไปเลยมัน
ตัวใดหน่อยก็จะโลกว่ะ อู้มันคือเพิ่งง่ายแท้ อ่ะ ก็ ง่ายดีเลยจ้ะ หาไปสั่นเลยจ้ะ
ตัวนี้ก็ใหญ่เลย
เงินได้ตุน
นี่ ก็ใหญ่
ยังไงอะไร
โอ้มันได้มันหูกรอบมันไหนฮัก
โอแม่ง
ครับ มื้อนี้ก็ เขามาสั่งครับ สั่งงานแต่งเขาครับในวันนี้ก็เอากุ้ยช่ายน้ำแล้วก็ผักชีจีนน้ำนี่ก็ต้องมาลกให้เขาแล้วครับ
ขึ้นชายไม่ใช่ขึ้นชาย
ชุยชาย
เฮ้ย
ชุยชายคุยชายเหรอ
ขึ้นชาย
ครึ่งชาย
โอ
ค้รึ่งชาย
แล้วมาช่วยชายยังไง
ครึ่งชายวะ
อย่างนี้กำลัง อวบๆงามๆนี่แหละจ้ะ นี่ กำลังแซ่บๆ กินได้หมดเลยจ้ะนี่ โอ้โกใหญ่เนาะ
ตัวนี้ก็ใหญ่เลย
อืม โจกอู้ ก็เดียวตัวนี้ มาเถอะ อืม ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
งามแฮงแม่นสิพ่อแล้วบ่
พอ เกือบพอแล้วอยู่นั่นกับสิบบาทนะ
ฮะ งามงามพี่น้องเอ้ย หลังพอดีครับ บ่แก่บ่อ่อนปานใดครับ อยู่พุ่นกับทางพุ่นกับแม่นครับ ครับ ที่ตอนวัน ในมันเหลือก็เอาไปวานทางพุ่นต่อก็ได้น้อยๆอีกครับ
อืม
อันนี้ก็ไปไปลกผักชีจีน
เป๊ะก็งามอยู่จ้ะ
ตัวนี้ตุ๊บไปอ้าวบ่อน
เป๊ะ
นี่ ผักชีจีนครับกำลังงามครับ
กรอบกรอบ กรอบคือกันเลยแหละ
มีแต่ของกรอบๆครับ
งามแห้งกำลังเขียวปื้อ
งาม ผักชีจีนนี่ใหญ่ไวครับพี่น้อง ครับผักชีจีนผักบุ้งนี่ใหญ่ไวอีหลี แป๊บเดียวก็ได้ขายแล้วครับ นี่ก็สิล่างนะครับ สิล่างครับบ่ค่อยยากปานใดครับแต่ว่าหากยาวเนาะ
สลัดก็เป็นจั่งซี้แหละ
เอออันนี้หากยาวอีหลีเนาะ
เชื่อดอก
คันบ่ยิงเอาน้ำยิงจังซี่ก็ ล้างยากอยู่ครับบ่ได้ง่ายนะครับมันติด เพราะว่ามันหากยาว
ตลาดซ้ำนี้สิบบาท
โอ้บ่ต้องเว้าฮอดตลาดเขาดอกตลาดนี่เขาขายแพงอยู่แล้วไปฮอดตลาดนี่ก็คนละราคาเลยแหละ
ไปสิแหละ
เอาสิบบาท ไปเขาไปแบ่งขายได้ยี่สิบ งามดีครับ อีจีน
เห็นผักชีจีน
ก็จะได้งามไปนะแป๊บเดียว
อย่าง
เพราะเขาจี้จีนนะ
เอาไว้
แป๊บเดียว ได้ เป็นมัดแล้วครับมัดเป็นมัดแล้วที่เอาไปส่งลูกค้าแล้วครับ
ภาษีเลย ร้อยหนึ่ง
เออร้อยหนึ่งเบิ่งว่าครับ
ร้อยหนึ่งภาษี
เครื่องถุงปุ๋ยว่านี่ ครับนี่หลังจากลกแล้วก็เอามาปลูกครับเอาต้นมันมาปลูกต้นน้อยๆเอามาปลูกครับปลูกใหม่นี่นี่แหละมองนี่ก็มองเด่นที่ลกไปแล้วบางหันนะครับ
ปลูกใหม่เดี๋ยวบ่มีกิน
ปลูกใหม่เอาไว้ ปลูกต้นนั้นครับ นี่ก็ตัดยอดตัดใบครับ
ปลูกง่ายพวกนี้ หลายถุงเอา
นี่ก็ใส่ใส่ถุง ใส่ถุงเอาไปให้ ที่เขาสั่งครับ
สิบบาท สิบบาทพายเซ
อันนี้มันจักมัด
สี่
ที่มัด
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอุ้มไปเลย
อืม ร้อยหนึ่งบักนักเลยนี่
ครับพี่น้องวันนี้ก็เก็บผักกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้าที่เขาสั่งนะครับนะให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ เก็บผักในสวนนะครับ
สด
วันนี้ก็ผักสดๆปลอดสารพิษครับพี่น้องติดตามเบิ่งต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนเด้อครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออสุดใจ
งามแห้งแท้ขึ้นชายไหม
ย่ำเนาะ
ไม่มีก็มองว่าน่ะมีสบาย
คนรูปรอ
งาม
งาม
คนรูปรอปลูกเนาะ
อืม
เอ้ยบ่ได้ต่อยพ่อแม่
คน คนคนงามปลูกมันก็งามแล้วเนาะ
อุ้ย บ่ได้ปลูกพ่อแต่พ่อตอน
บ่ได้ปลูกเลยเป็นบ่
อันนี้
บ่
แปลก็บ่ได้เฮ็ดให้บ่
เจ้าเดียวล่ะฮะเจ้าเดียวบ่สั่ง
เจ้าเดียว
เดี๋ยวงานแต่งนั่นแหละ
เออ
งานแต่งเท่านั้นเลย
โอ้ไปแก้วลาบเพื่อสิแซ่บเนาะสลัด
ครับ มาเบิ่งเบิ่งทางพี่นะเพิ่นได้หยังแน่นี่
สลัดทอด
สลัด
เป็นสลัด
สลัดหอม อันนี้
โอ้
สลัดหลายชนิด
เขาเอิ้นสลัดหยังจิ๋ม
กรีนโอ๊ก
โอ้
โอ้มีแต่ฝรั่งเลย
มัน บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักเอิ้นนำเนาะมีแต่โอะแต่เอะ
โอ้เตะ
แต่โกะแต่เกะแต่หมดแต่บัดนี้
ลองเอิญเบิ้งหันลิ้นเบิ้งกรีนโอ๊กเบิ้งเขมร
กรีนโอ๊ก
กรีนโอ๊ก
อันนี้มันกรีนอิหยังนี่
อันนั้นสลัดม่วงจำซื้อบ่ได้อีหยังดอก
อัน อันนั้น อหย่างบัตเตอร์เฮด
อีหยังสึนามิสึนามิอีหยังดอก
อีหยัง
อุบัติเหตุ
โอ้สึนามิ
โอ้
ชื่อเขาแปลกนะ
อันนี้
อันนี้ คอสหูจักตัวนี้ละคอส
ซื้อฝรั่งเขา
ก็นี่แหละแพงสุด
โอ้ คือสิมาจากประเทศฝรั่งแล้วเนาะ
ในประเทศ
ครับ
มีแต่ฝรั่งยังวะ
ฝรั่ง
คือของไทยแต่ผักหอมเอง
หอมนะ
หอมแบงฟังชื่อคือหอมแบง
หอมแบง อย่างอย่างนี่ใบหน่อยๆมุนๆ
กระต้าละ
อหย่าง
กินกินโอ๊ก
กรีนโอ๊ก
กลิ่นโอ๊ก
จ้า
โอ้โห
โอ้เนาะ
กินโอ๊ก
โอก
จักอีหยังเนาะเนาะ
จิมาโอกโอกเอกเอกอะไรเนาะ
มาเบิ่งสวนเพิ่นครับนี่
เออ
เออ
งามแห้ง
งาม
เบิ่งกับโพดเพิ่น
ข้าวโพดก็
อีใส่ฝากบ่นี่บ่ถอนออกนี่
บ่ว่าสิถอนเลยบ่ถอนเรื่องร่องมัน
อันหนึ่งอันหนึ่ง
นี่แม้มันได้หลายดีเนาะ
มันสิได้อยู่ดอกแม่ใหญ่สิฝากใจอยู่ดอก
อืม เดี๋ยวก็ฝน
แต่มันพ่อปุ๋ยน่ะนะ
ให้มันได้หลายๆนะ
เดี๋ยวก็ฝนสิตกมาแล้ว
งามแห้ง
มันสิถึงน้ำหนักถึงว่า
ถึงถึงนี่ถ้าตามสายต้องเปลี่ยนใหม่เด้อนี่
เดือนห้า บ่